สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาบ้านกำแพงก็ฮอดแล้วพี่น้อง ออกมาเถียงนาเนาะ น้องชายเพิ่นนอนอยู่นา สบายดีแม่
สบายดี
<laughs> กินหมากถั่ว โอ้ย ยังหลานน้อยนะ ฮะ
บอกลุงแน่ กินนมแม่ลูก
กินนม
กินนมแม่ บอกลุงแน่
เพิ่นนอนอยู่นากับอันพ่อกับแม่เพิ่นเนาะ ขึ้นเถียงก่อน โอ้ หมากถั่ว เก็บเอาไปขายบ่นี่ นี่ไหน
เก็บเมือให้พี่ให้น้องกิน
เออ เก็บเมือให้พี่น้องเพิ่นเนาะ ที่แม่นพ่อใหญ่เพิ่นเนาะ
เมือให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่
สบายดีใจ
สบายดี
อิหยังอันนั้นเนาะ มาฮอดบ้านก็มีของมาฝากเพิ่นเนาะพี่น้อง อุ้ย <laughs> หลานน้อย มีเสื้อเนาะ พี่น้องจากฝั่งขวาเพิ่นเนาะ เอาให้มาและเอาให้บ่าวไวมา แต่ก็บ่าวไวก็เอามาปันให้น้องชายนุ่งนำเนาะ 10 กว่าโตพู้นแหละพี่น้อง เอา
อุ้มเอาลูก อุ้มเอา
อุ้มเอาได้ไหม
เอาให้พ่อเด้อ อันนี้ก็สิไปเบิ่งเพิ่น เพิ่นกำลังเฮ็ดกินตำหมากถั่วอยู่พี่น้อง ตำหมากถั่วสู่กินเนาะ ต้อนรับ โอ้ย มาหาลุงพี้ หาลุงพี้
หาลุงไว้ ลุงว่าเงินซื้อนมอีกได้ลูก ลุงเอาเงินไหนซื้อนมแน่
<laughs>
มาเหิงดีเขาจะตัดใหม่
เอ้ย บักหำเห็นบักหำบ่ลูก โอ้ ยกมือ สบายดี หลานน้อย อันนั้นหยอกกล้อง
ยกมือขึ้นดูละ
เพิ่นอยู่นา เพิ่นพ่อกับแม่เนาะ เพิ่นเฮ็ดนาแซง เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเลาะเบิ่งนาแซงอยู่เนาะ กำลัง โอ้ย ก้มอยู่เนาะแม่
พวกไอ้พวก แต่มันขึ้นคืออยู่ยังหวะ แม่นมันนาจ้ะ แต่กี้
อันนี้เพิ่นก็ตำบักถั่วสู่กินนะ ปลาได้อยู่บ่ซุนี้
บ่ได้
บ่ได้ปลาเนาะ ห้ามกินบักถั่วบ่ลูก โอ้ย
แม่ฟองตกกล่องอ่ะเตี้ย
ตำบักถั่ว <laughs> ใช่ มีหยังแหน่ โอ้ มีบักเล่นอยู่เด้เนาะ แม่นบ่ บ่มี มีแต่หมากพริกพี่น้อง กินแบบบ้านๆ เฮานี่แหละ ซื้อเอามาให้เพิ่นนี่แหละ น้องชายนี่แหละพี่น้อง
อาเลยล่ะ
มา
มื้ออื่นจังมา มื้อฮื้อ
ขึ้นรถ
หรือว่ามื้อนี้วันศุกร์นะ แล้ววันพฤหัสเลยเนาะมื้อนี้
ถ้าเครื่องตัดผ้า
ไปไหนมาเบิ่งเครื่องจักรให้อยู่
เออ นี่ก็เป็นนอนเพิ่น
ถ่ายให้เลยความหัน
หยัง
นี่ก็ยังเพิ่น เพิ่นก็กระต่ายเฮียงข้างเขามองอยู่พี่น้อง
กระต่ายมา
ห้ามถือยังนะ
กระต่ายอยู่ที่คนมาเฮือนมาแล้วบ่
อันนั้นนี่ก็
ข้างที่โต
บ่ได้กินไข่มดแดง ไปแย่ในเด้อแพงมันคึกในเนี่ย
ใส่ปลาแดกแล้ว โอ้ ปลาแดกเพิ่นก็แดงห้อยอยู่ แดงห้อยอยู่หน้า เถียงคือมีแต่ป่องแท้เนาะนะ
ไฟไหม้
ไฟไหม้ ว่าบางคำเกินอันนี้ ไฟไหม้เถียงกัน แม่นไฟไหม้หยังหรอกพี่น้อง ถ่าน
ถ่านตกลงไฟไหม้
<laughs>
แตง
เป็นอะไรแตง
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อบัดนี้
ไม่ใช่ นะแม่งนะกิน
มองงามเนาะ
อืม ยอมแพ้กู
กิน
มาแตงจริงอะนะครับ
แตงกวายังเบิดอยู่
<laughs> หลานน้อยเนาะ หลานน้อยมาดิ
ยิ้มเลย
อ่า
น่ายิ้ม
<laughs> เอาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อบัด กินกับตำบักถั่ว
กินข้าว เธอกินจบ
กินโฉมน้ำ ตำบักถั่วเพิ่นปลูกเอง
เอ้าเอ้า ต้องหาเจ้าของ เห็นบ่ เพื่อนพี่น้องมากินข้าวนำแน่เอิ้นเพิ่นมากินข้าวแน่ กินข้าวเด้อล่ะ
ห้องมึงลูกละ พี่น้องเอ้ยกินข้าวเด้อ แซ่บไรเห็นน่ะตำทั่ว ห้องเลยลูก ห้องชุ่มมันเมาหลาน่ะ
เลยทิป
ปั่นเลย
ยังเหรอ
ข้าวเที่ย
มันเข่าพ่อเกี่ยวตั้งแต่เพิ่นไปตัดอ้อย
แล้วมันลง
บัดนี้ ไปตัดอ้อยชิบมือมาจากมันเกี่ยวมันก็เป็นเขาเบาล่ะ
<laughs>
เนาะมันก็คำเมนคือเขาย่ามนั่นก็กด
ก่อนวะ
มันง่อย แล้วไปรวยว่าเบา ห้องซึ่งสาวก็มากค่ะอยู่โอ้ยงัวลงเขาเลยอันนั้นแม่ตีขนาดกินดิ้งกินดิ้ง
อ่า อืม
อยู่ข้างหน้า
มาเลยกินข้าวเนาะ
ไปช่องรู้เนาะไอ้ทางไหนกูเห็นงัวจูงอยู่ทางไหน
ตึงมาจักหมูจักข้านแต่หอย
ให้มาทำกินไปแล้วแม่บ่ ฮะ
อ้อยมันอยู่ทางอันแดนเฮาคนไหน
เฮ้ยแดดเลย เมื่อคืนนี้ฝนตกพี่น้องก็อยู่บางกำแพง น้ำจนหงหนทาง
เพิ่งลมเพิ่งฝนได้คือ
งมทั้งพลพุ่นหรอ
นั่งลงลูกนั่งลง
น้องเพิ่นก็ล้นกอง
นั่งลงนั่งลง
<laughs> มานำทางไปเห็นน้ำอ้าวอยู่บ้านน้ำมงบัดฝนบ่ตก อยู่กำแพงบัดฝนตก
ตกเทียงเด้อมาแล้วแม่
ไปอื่นอยู่บ่คืน
บ่ได้ไป
เอาไป
ก็จะไปได้บ่
ได้เยอะ
ไหนก็บ่พ้นดอกที่โตหาโต
เห็นเจ้าของอย่าเดียวอย่าเดียว นั่งลงเหรอวะลูกนั่งลง นั่งลงทีแล้วเอ้า
นั่นเห็นบ่
ทีเดียวไปแบบนี้
อ้าวม่วงนี่อ่ะ
นี่กินข้าวนี่ นั่น
อันนี้มัน หมักม่วงม่วงกระช่วยเนาะ หมักม่วงกระช่วยพี่น้อง เอามีดพันน้อยหนึ่งก็แตกจ้า <laughs> กรอบแห้งเนาะกินกระแซ่บกินครับ อยากได้มาเด้อพี่น้องอยู่บ้านกำแพงเดี๋ยวจะขึ้นให้พ่อ เป็นลายอยู่พี่น้องแคบง่ายอยู่
เพิ่น
<laughs> หากินถมบ่ ฮะ
จำแจ้ว
มีหายไม่จับนะ
<laughs> ไม่ใช่งากันเนาะโอ้ย
เพชรเพชรเพชรบอกว่าเนี่ย
โอ้ยชงผมไปตัดไห้นะ
แม่ย่าแม่
โอ้ยไม่งา
งามบ่แม่ถามลุงดู ถามลุงดูงามบ่ลุงแม่ ชื่อชงน้อยมาผางเลยแล้วลุงใช่ไหม
อ๋อจงนี่ให้ชื่อให้จงนะ ฮะ
แม่ใช่ไหม
แม่บ่
แม่คอย
อืม แม่ก่อย
เออชื่อชงงาม
<laughs> เออ
ลุงมาหนาชื่อมาผากร้านเนี่ยเด้อแม่ บอกนี่
โอ้ยเสียงงามเนาะ
บอกลุงแน่ลุงมาหนาชื่อเสืองามมาผากอัน หำเนี่ยเด้อแม่
มันยังกันนะ ฮะ
บอกลุงแน่
ปืนมันแบบเมื่อบ้านมันเอาออกมา
ชื่อ
กิน
โอ๊ยอย่าแพ้เอาไปแล้ว
ต่อ
มันเลิกก่อนให้ล่ามาส่งญาติกัน
ปืนปืนนะ
หายไอ้แพ้เป็นเนี้ยเป็นหาย
บอก
โอ้ย มาอยู่ตรงนั้น พักแขก
<laughs> เดี๋ยวก็ เฮ้ย ห้องไอวิดูห้องดูไอวินะไอวิเอ้ย มันได้มากินตำถั่วเด้อ
ห้องมึงดูห้องไอวีน่ะไอวีฉันน่ะ
มึงเป็นข้างสิ
นี่คือมอใช้ทางนี้
โตละบาทบาท
เจ้าระบาดเพื่อห้ามเลยโตก็มากินเลย
<laughs> เออไปสิห้าได้
หยอกจักรอง
เยอะ
เปลี่ยนจากกินเขามากินม่วงต่อพี่น้อง
น่ะเป็นไพ่แน่นอนน่ะ หยอกเจ้าเลยเจ้า น่ะน่ะเป็นไพ่อุ้มร้านน่ะ เป็นไพ่น่ะย่ากับร้านบ่ แม่นบ่ ย่ากับหำหน่อยได้น่ะ
เฮ้ย ปีเลย
ที่เก้าเดือน
ปี9 เดือน
ปี9 เดือน
เดือนหานี่ก็หอด สอง
เฮ็ดเพีย
ต้นหูชุก
ง บ่มันได้เพิ่น
นะ
<laughs> พังแน่ไว้
ฮะ
พังมันน่ะนะปะเฮ็ดเพียง
เว้าดูหั่น เขาเฮ็ดเพียงบ่
คำวันได้เพิ่นลืมมันก็ห้องทานเฮ็ดเพียง
<laughs>
คือหมอแก้วเพิ่น
เออ
กินข้าวกับปักม่วงมาแม่กินข้าวกับปักม่วงกับชม
อืม
ชมมักม่วงกินบ่ กินโลด
เหนียวดังเริ่มแตกตุบเด้อ
แกไหนเฮ็ดเพียง
เอาพี่น้องมากินชมต่อ <laughs> ใกล้ใกล้กับการ์ตูน
อืม
เฮ้ยใกล้ทั้งตัวบัดบ่
เอาแม่นะ แม่ พี่โต
ทำเว้ยคันนี้มันดองน่ะได้ครั้งไก่เด้อ
อืม
เบิ่งแหละอย่ามาขวางให้หน้าขวางน้ำลงไปอย่ามันดอง
โอ้ยไม่นั่งมันก็บ่ลงมาหันนั่ง หัน เอานั่งไปหัน
เห็นไหม
ตะกร้ากระคังใช่จ้ะ
ห้อยลายบ่หั่น นั่นไม่เห็น
มันใช้
ฮะ ส่งมันแห่งยึดลายบ่
นก
มันก็มากิน
มาอยู่ตีนกเดียวนี่
มาบ่ลง
เป่งเป่งมือนั่นให้นะแม่หันคือมันห้อยกับลาย
เพ่งเอาวะ
ไม่ห้อยดูนะ
โอ้ยเหยียบไปยังอ่ะน่ะฮะ
ทางเบิ้งเขาแก่จังไรจะคล้องจะเก่งเอา
ดีค่ะ
เออ
ย้ายแล้วปลาคอ
โอ้ยมันสิแตกนะ
มีบาบ่
ป้า
แม่เขาแก่ซะก่อนว่าเขาก้มเกี้ยงซะก่อนจังไรไล่มันแห้งเบิดโลดว่ะ
อืม
อืมก็บ่เห็นแล้วมันไหล
กินแจง
งูงูนั่นข้างหน้าเหรอนะ
อืม
แม่ดิ
อืม
งอลงมามันขามาบ่
ความมากพี่แห้งให้ลวดเลยนะ
เอามากินกับตำถั่วเนาะ กินดอกไม้
ไม้มากกับมาถ่ายเอาอีกเหรอมันก็มาเลยอีกจ้ะ
อ่า
แล้วก็มาตัด มันซื้อเครื่องมา
อืมนี่ผงมาครับ นี่ผงห้ำลงมาทำไมเนาะ
มันก็ตัดเสริมให้เล็กน้อย
อืมพัดนี้ เอาถุง
ประเด็นบอกเสือว่าเสือข้างหน้าข้างหลังเอาอันเดียวกัน
ว่าย ไปยังกันเนาะเอ้า อยากตกเตียงได้
เสือมันซ้ำใส่มันหลอก แท็กบล็อกมันลืมบอกให้เอาเพื่อลื่นไว้ เพื่อแต่ไปโค้งเขาอีก
ปักตึง
มันก็ตัดเขาอีก
ตึงแก่อะไรนั่น
ก็บอกเนาะ
บ่
แก่แล้ว
แก่เลย
อืม เมื่อมันนี่แล้ว
อืม
เดี๋ยวมันตก
เอาเอาเอาต้มดูมันอ่อน ตกพื้นมาตบหมดอ่ะ <laughs> พื้นมาปลูกกำลังแก่พอดีพี่น้องเหมาะ
มันมุ่งหน้าเจอเป็นงามที่เบิดบ่
เนี่ย
บังโม่อ่ะมันเบิดแล้ว
เป็นอะไร นั่นแหละเออมักม่วงอะไรกินช้ำพี่น้องเบิดก่อน
มาบ่ทันน่ะ
มาบ่ทันเป็นยังพี่นาอาจิปลูกเอง
เอ้า เอ้า
มันผู้กองบ่
ตกกลาง
อืม
มาไปเอาขวดไปหาบ่ใหญ่เนาะโอ้แบบลืม
มันกำลังเป็น
วิ่งในปลายให้น้ำเหงานี่
กินข้าวต่ออีกพี่น้องเอ้ย <coughs> ไอไปนำ
หึ
กินปลาแดก
เพิ่นวิทย์เบิดแล้วบอกเขา
กระโดดกินเลย นี่นะ
นี่นี่น้องทำนี่นี่ลูก
ท่านกินนมของมือวัน
อืม
อ๋อกินนมของมือว่ะ
เออแม่บอกลุงน่ะ
กินของมึง
เอ้า น่ะจุ่มลงไปปลูกใส่ป่าพื้นบ่กินแต่หลาง่วย
ไปน้ำไปนะ คือพุ่นกับยาเบิด
โอ้ยอย่าทางไหนอึด เที่ยว
ลงช่องอะไรง่วนน่ะ
เดี๋ยวบางแล้วมันอยู่ของ มันยืนอยู่
ไปแล้วพี่น้อง พี่ลาพี่น้องไปก่อนฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยพี่น้องไปแล้วบ๊ายบาย